ห้อยเปล่า
เฮ้ย ห้อยจริงด้วย กางเกง
เออกางเกงห้อยสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะโอม
สรุปว่ามึงนั้นบ้า สรุปว่ามึงนั้นบ้า อะไรเนี่ย
ที่หายกูต้องพ่นมึงพ่นใส่กูซะแล้ว
นี่ เห็นไหมไหนละผัวฉันน่ะ
ไหนละผัว
ผัวฉันอยู่ไหน
เฮ้ยไอ้แพงไอ้แพงมานี่สิ
ผัวฉันหาย
เขามีเด็กมาด้วย
ลูกก็หายด้วย อยู่ไหนเนี่ย
มีเด็กมาด้วย
กูว่าต้องเอาเนี่ยไปรักษาก่อนแล้วเลี้ยงไว้
เอาไปรักษาเลยเอาไปขังไว้ในห้อง เอาเด็กออกมา
ไม่เห็นมีเลยบอกว่าลูกกับผัวอยู่ตรงนี้นี่เห็นหรือเปล่า
ผัวอยู่ในนู้นเลย
ฮะ
เห็นผัวอยู่ในนู้น
อยู่ข้างในเหรอ
อยู่ข้างใน
จริงนะ
ไม่ต้องห่วง
อย่าโกหกนะ
ไม่โกหก
โอเค
เฮ้ย มึงตั้งชื่อสิ
เอาไงดีวะเนี่ยแล้วเด็กคนนี้เป็นผู้ชายด้วย
เอาชื่อที่น่ากลัวแบบใครเห็นก็เกรงขามอ่ะใครได้ยินอ่ะ
ฮะ
เอาตั้งชื่อดิ
ตั้งชื่อเลยเหรอ
เออ ผมดีใจ ที่ได้เด็ก
ลองดี
จะนำไปเลี้ยง ตั้งแต่ยังเล็ก สงสารเจ้าเด็ก มากลาย
จะขอตั้งชื่อว่าชาตรี พอหายฉากนี้เด็กตาย
ตายเฮีย ตายได้ไงล่ะนี่นพรัตน์หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ใช่หรอก
มึงรู้ได้ไง
ท่านผู้ชมครับ
ท่านนพรัตน์ต้องหน้าแก่กันนี้
20 กว่าปีผ่านไปวัยมักโกหกครับ จากนี้ให้ท่านสัมผัสกับ พระเอกปุ่มทองครองใจฮะไอซ์อนันต์ครับท่านผู้ชม
ยก10 นิ้ว ขึ้นพนม ก้มลงกราบ ทั้งแฟนคลับ ตามดู ย่อมรู้ได้ ช่วยกันเชียร์ช่วยกันชม ผมเรื่อยไป โปรดมีใจ เมตตา และปราณี อย่าเพิ่งได้ ทิ้งขว้าง หรือห่างเหิน อย่ามองเมิน ลืมไอ มานายนี้ เห็นผู้
เสียงปรบมือคือกำลังใจสักครั้งให้กับพระเอกผู้นำทีมงานครับ
ชม นั้นมา หน้า เวที เป็นแบบนี้ ทุกคืน ก็ปลื้มใจ
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับเพลงผู้นำทีมงาน
ครับ
เพลงไออนันต์ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
เฮ้ยมันเลี้ยงง่ายดีว่ะ
ไม่อ้อนเลย
ขอฝากชื่อ ฝากเสียง สำเนียงร้อง โดยไม่ต้อง ออดอ่อน วิงวอนวาย ช่วยมาเติมความหวัง กำลังใจ อย่าปล่อยให้ ชะเง้อ เฝ้าเมื่อมอง ได้นำพา มารวม และรวมกลุ่ม ทั้งสาวหนุ่ม สามัคคี เหมือนพี่น้อง เข้า มาฟัง เข้า มาชม เข้า มามอง ท่านจะต้อง ถูกใจ ไอ อนันต์
ขอบพระคุณทุกความรักความเมตตานะครับ
นี่มึงสองคนเป็นใครเนี่ย
เอ้า
กูต้องถามว่ามึงเนี่ยเป็น
อ๋อมึงต้องถามกูเหรอ
มึงเป็นใครเนี่ย
อยู่บ้านกูเลี้ยงเด็กอยู่เลี้ยง
เดี๋ยวนี้จำผมไม่ได้หรือไงเนี่ย
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ก็เนี่ยชาตรี
เฮ้ยชาตรีเฮียอะไรนี่
นี่
ชาตรีอยู่นี่
กูยังนั่งกระมิบตูดอยู่ตรงนี้อยู่เลยมึงจะเป็นชาตรียังไง
ก่อนที่ออกมาเนี่ย ร้องก่อนว่าอะไร
พอหายจากนี้เด็กตาย
ร้องว่าอะไร
ตั้งชื่อเด็กว่าชาตรี
ตั้งชื่อ พอหายฉากนี้เด็ก
ก็ตั้งชื่อว่าชาตรี
อ่ะ
ก็นี่ไงชาตรีหายมาก็โตแล้วนี่ไง
เฮ้ย มึงเล่นไวไปเปล่า
ก็ต้องเล่นไวสิ
อ้าว
อ๋อ
สรุปโตแล้ว
โตแล้ว
อ้าวแล้วเฮียนี่ใครล่ะ
เอาเก็บไว้ก่อน
โธ่ นะครับก็กล่าวขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจในค่ำคืนวันนี้นะครับ วันนี้ก็ท่านผู้ชมเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่า คุณพ่อนบบอกว่าไปเอาเก้าอี้มาอีกนะครับเพราะไม่พอนะครับ
เฮ้ย
แน่นอน
แต่
อย่าเพิ่งไม่เอามาเลยจะเหลือมั้ง
ยัง นี่จะ 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะฮะยังเหลืออีกแถวหนึ่งเลยนะ
สองแถว หลอกให้พวกกูไปขนกันมาได้
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็มาคนกำลังมาเรื่อยๆนู่นแท็กซี่ก็เพิ่ง
เออ
นะครับก็อยู่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันก่อนนะครับวันนี้ก็มีพระเอกนพรัตน์นะครับแล้วก็พรหมินทร์นะครับแล้ว
มาเลยไหมนะ
ครับผม
ก็โจ้เสียงเพชรนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านที่มานะครับทุกท่านนะครับก็ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
โจเสียงเพชร ครับ ขอบพระคุณมากครับสาธุ
ขอบพระคุณครับ
ไงชาตรี
ทุกวันนี้ชีวิตของข้า น้อยเนื้อต่ำใจยิ่งนัก ขาดได้บุญด้วยวาสนา ไรด้วยพ่อแต่ว่ายังมีผู้เป็นแม่
เออ
แต่ว่ามีแม่ ก็ดันเป็นบ้าสติไม่ค่อยดี
อย่าไปคิดอะไรมากยังไงเขาก็เป็นแม่มึง
ใช่
วันนี้สิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ อยากจะหางานทำเก็บเงินสักก้อนหนึ่ง เพื่อจะพาแม่ไปรักษาเผื่อว่าแม่นั้นยังมีบุญวาสนาได้หายจากการเป็นบ้า
ก็เป็นความคิดที่ดีนะเผื่อแม่มึงจะมีบุญมั่ง
ใช่
ก็ใช่อะสิ
ไปสิน้องเอ้ย
งั้นเราสามคน ไปด้วยกันเลย
ไปด้วยกัน
อย่ามัวช้า
ไป
ไป
ทำไมงั้นน่ะ
โอ้โหวันนี้คนเยอะอ่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
พ่อเคยสอนไว้ ทุกสิ่ง ว่าเกิดเป็นหญิง ควรทราบชายเปรียบสตรี เหมือนดอกกุหลาบอย่าให้เขา หยาบคิดยาม เขา กวาง ลงดินเมื่อสิ้นกลิ่นหอม เหลือแต่ความงม หมดงาม
มาเล่นที่นี่ไอ้ที่แน่ๆโอ้ยหนูเริ่มตอแหลกันอีกแล้ว ตอแหลซะเสียงหัวเสียงแห้ง หนูมองเห็นแววสว่างสวัยเอาไม่ว่าลูกใครผัวเขา ล องบอกคนดูที่นี้ทั้งหมดลองบอกแม่แม่ที่นี้ทั้งหมดใครปล่อยผัวอดฉันเอาฉันเอา
ได้เหรอพี่เดี๋ยวเขาก็ตบเอาหรอกแหม
พี่ก็พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละใครจะเอาละแหมที่บ้านยังรออยู่เลย <laughs> นี่นันทพร
จะพี่
พักนี้แต่งเนื้อแต่งตัวสวยเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย
เอา ก็คนเขาเป็นสาวเป็นแซ่ยังไม่มีแฟนก็ต้องแต่งตัวสวยๆสิพี่
พี่ก็ดีอกดีใจในเมื่อสิ้นพ่อสิ้นแม่ไปแล้วเราสองคนพี่น้องอยู่แต่ในบ้าน วันนี้พี่กะว่าพี่จะชวนนันทพรเนี่ยไปตลาดไปซื้อกับข้าวกับปลา
ก็ดีเหมือนกันนะพี่เดี๋ยววันนี้ทำกับข้าวให้พี่กินนะสูตรฝีมือเลยรีบไปเถอะจ้า
โอ้ยเอ๋พี่รู้เหรอว่าพี่ชอบอะไร เอารับรางวัลด้วยขอบคุณค่ะ มึงลากไปทำไมเนี่ย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะรางวัลข้างเคียง ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ เอาตรงไหนอีกแล้วเอาเยอะมีปัญหาแล้วเกิน เอาตรงไหน เอาสักตรงหนึ่งโอ้โห ยันนี่ผัวนมพี่ก็แล้วกันอ้าวโหลดโหลดโหลดแสดงว่าหลวมมาสิ เอาตรงไหนเอาละ ไม่น่ารักจริงเลยขอบคุณนะคะ